สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Anistory Profile ครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเราก็กลับมาแล้วครับ และวันนี้เราก็อยู่กับอนิเมะเรื่อง One Punch Man และวันนี้ครับเราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าพายุหิมะแห่งนรก หรือว่าปีศาจ of Hell ฟูบุกิครับคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหา One Punch Man ครับสำหรับใครที่ไม่ชอบคอนเทนต์สปอยก็สามารถข้ามคอนเทนต์นี้ไปก่อน และสำหรับใครที่พร้อมแล้วครับ ก็ไปชมกันเลย พายุหิมะแห่งนรก ฟุบุกิหรือว่าฟุบุกิปีศาจ of Hell สูง 167 เซนติเมตร อายุประมาณ 23-24 ปี ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนพิเศษ One Punch Man Special Chapter ในเล่มที่ 3 ที่วาดโดยอาจารย์มุรตะครับ ที่มีการเล่าผ่านฮีโร่แว่นคุงที่ได้เข้าร่วมกลุ่มปีศาจครั้งแรกครับ เธอเปิดตัวออกมาเป็นกระสอบทรายอีกแล้ว และก็จบไปเลยครับ และจากนั้นเธอก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งอย่างเป็นทางการในมังงะตอนที่ 42 ที่มาชักชวนไซตามะเข้าร่วมกลุ่มปีศาจครับ ส่วนในอนิเมะเนี่ยจะต่างออกไป เพราะว่าเธอปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นแรกตอนที่ 6 ครับ ในช่วงที่มีการรายงานถึงสิ่งมีชีวิตประหลาดณเมืองแซดแล้วเธอก็ไม่มีบทอีกเลยครับจนมาถึงซีซั่นที่ 2 เรื่องราวของฟุบุกิเนี่ยก็คล้ายๆกับฮีโร่หลายๆคนครับไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวในอดีตมากนักในช่วงแรกของอนิเมะแต่ก็จะมีการเล่าภายหลังผ่านประวัติของทัตสึมากิแรกเริ่มเดิมทีครับฟุบุกิเนี่ยก็เป็นเด็กทารกธรรมดาทั่วไปที่มีพี่สาวมีพลังจิตทรงพลังครับทำให้พี่สาวของเธออย่างทัตสึมากิเนี่ยถูกจับไปขายให้กับนักวิทยาศาสตร์เอาไปทดลองครับซึ่งตอนนั้นฟุบุกิอายุที่2ขวบครับและพลังก็ยังไม่ตื่นเลยทำให้เธอเนี่ยไม่ถูกจับไปทดลองด้วย แต่หลังจากที่ทัตสึมากิหนีออกมาจากห้องทดลองได้เพราะว่าเหตุการณ์สัตว์ประหลาดอาละวาดสองพี่น้องนี้ก็ได้เจอกันอีกครั้งครับแต่ว่าการเจอกันครั้งนี้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่เพราะนักวิทยาศาสตร์ที่ตามจับทัตสึมากิเนี่ยตามมาจับทัตสึมากิด้วยก็เลยโดนทัตสึมากิเนี่ยใช้พลังจิตเล่นงาน ซึ่งมันก็ทำให้ฟูบุกิเนี่ยกลัวพี่สาวมากๆครับจนทำให้เธอเนี่ยระเบิดพลังออกมาครั้งแรก และแม้ว่าพี่สาวของเธอเนี่ยจะคอยปกป้องเธอก็ตามฟูบุกิเองเนี่ยบางครั้งก็รู้สึกว่าพี่สาวของเธอนั้นทำให้เธอโดดเดี่ยว มันก็เลยสร้างความรู้สึกระหว่างเธอกับพี่สาวที่แบบอธิบายไม่ได้ครับ จะว่ารักก็รักจะเกลียดก็เกลียด แต่ในความสัมพันธ์ของพี่น้องก็ดูเหมือนว่าฟูบุกิเนี่ยจะรักพี่สาวมากเกินที่เราจะเกลียดได้ลงคอครับ จากนั้นเรื่องราวของฟูบุกิก็ถูกเล่าในช่วงมัธยมปลายครับ โดยฟูบุกิเนี่ยเป็นประธานชมรมวิจัยพลังจิตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ และเธอก็ได้พบกับไซคลอสซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะเคยแบบกุ๊กกิ๊กกันด้วยครับ น่าจะแบบคนรักละมั้งซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ากันว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยฟูบุกิได้แอบผนึกพลังของไซคลอสครับเพราะตระหนักได้ว่าไซคลอสเนี่ยมีพลังที่อันตราย และอาจจะเป็นศัตรูของเธอได้ ซึ่งเหตุผลเนี่ยคืออะไรก็ต้องรอดูในอนิเมะซีซั่นที่ 3 ครับ ที่กำลังจะฉาย หรือไม่ก็อาจจะ 4 เลยก็ว่าได้ และจากนั้นไซคลอสกับฟูบุกิก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยครับอ๋อและก็อีกอย่างหนึ่งครับ มีการเปิดเผยว่าฟูบุกิตอนที่เป็นสาวมัธยมปลายเนี่ยเธอมักจะยืนตัวงอครับเพราะว่าเธอเนี่ยถูกชายแก่แอบมองหน้าอก เธอคงจะอึดอัดแหละครับ และเธอเนี่ยก็เป็นคนไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองด้วย ส่วนคนข้างๆนะครับที่ปรากฏตัวออกมาในภาพนี้ก็เป็นไซคอนครับโคตรจะน่ารักเลย จากนั้นเรื่องราวของฟูบุกิเนี่ยก็จะถูกเล่าตามเนื้อเรื่องหลักครับ นั่นคือเธอเนี่ยได้เป็นฮีโร่ ซึ่งไม่ระบุว่าเธอเนี่ยเป็นฮีโร่ตอนไหน อายุเท่าไหร่แต่การมาเป็นฮีโร่ของเธอเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นนะครับเพราะว่ามีพี่สาวของเธออย่างทัตสึมากิเนี่ยชอบปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเธออยู่ตลอดเวลาครับทำให้ความมั่นใจของเธอที่ไม่ค่อยมีอยู่แล้วเนี่ยเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นด้วยจิตใจที่แน่วแน่ครับเธอก็ได้ก่อตั้งกลุ่มวิสาจขึ้นมาเพื่อแสดงให้พี่สาวเห็นว่าเธอเนี่ยแข็งแกร่งและก็เป็นผู้นำได้แต่พี่สาวกลับมองว่าเพื่อนเนี่ยทำให้ฟุบุกิอ่อนแอลงหลายครั้งทัตสึมากิก็เลยพยายามทำให้กลุ่มของฟุบุกินี่แตกเป็นเสี่ยงๆหรือแม้กระทั่งคิดจะฆ่าสมาชิกทิ้งครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำให้น้องสาวของเธอตกอยู่ในอันตรายซึ่งมันก็จริงแบบนั้นครับซึ่งครั้งหนึ่งในมังงะฟุบุกิเนี่ยก็เกือบตายครับเพราะว่าโดน spy แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มหรือในอนิเมะเองครับฟุบุกิเนี่ยก็โดนสมุนตัวเองเล่นงานหลังจากที่พวกนั้นเนี่ยถูกเจโคดเอสฟาดดากจนถูกสะกดจิตแต่ถ้าจะพูดตามตรงครับบทบาทของฟุบุกิเนี่ยก็แบบค่อนข้างจะอ่อนในช่วงแรกครับเหมือนกับตัวประกอบแม้ว่าหลังๆมาเนี่ยบทบาทของเธอจะมากขึ้นแต่มันก็เหมือนกับเป็นตัวละคร support เรื่องมากกว่าครับแต่ถึงแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยการปรากฏตัวของเธอเนี่ยจะโผล่มานิดเดียวมันก็ดันทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นที่รักของแฟนๆวันพันแมนไปซะงั้นครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอโคตรสวยแต่จะบอกว่าสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับเพราะว่าความจริงที่หลายคนปฏิเสธไม่ได้ก็คือตัวละครฟุบุกิเนี่ยเป็นลูกรักของอาจารย์มุราตะครับผู้สานต่อผลงานวันพันแมนมาจากอาจารย์วันคือก็เป็นคนวาดนะครับให้ภาพมันสวยกว่าเดิมอาจารย์แกเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าอาจารย์แกเนี่ยชอบวาดฟุบุกิมากๆและก็ใส่ใจเรื่องการพัฒนาตัวละครของเธอสุดๆครับเห็นได้จากการที่เธอเนี่ยปรากฏตัวบ่อยๆในปกของแต่ละตอนครับนั่นทำให้เราเนี่ยค่อยๆมีความรู้สึกต่อฟุบุกิมากขึ้นทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวออกมาไม่ว่าจะเป็นจากการที่เธอนั้นปรากฏตัวขึ้นมาในปกหรือบทบาทที่ค่อยๆเด่นขึ้นแม้ว่าบทบาทของเธอเนี่ยมันจะแอบเหมือนตัวประกอบที่มาอธิบายฉากต่อสู้ของอนิเมะแนวโชเนนนิสัยใจคอของฟุบุกิในฐานะมนุษย์ครับฟุบุกิเนี่ยตอนแรกก็เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองครับโดยเฉพาะเรื่องรูปร่างก็ที่เราไปในประวัติของเธอนั่นแหละครับแต่พอเธอได้โตขึ้นเธอกลับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงและก็แต่งตัวหรูหราครับโดยเหตุผลที่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยเป็นตัวกำหนดรากเหง้าของมนุษย์นั่นทำให้เธอเนี่ยมีงานอดิเรกคือการสะสมรองเท้าส้นสูงการช้อปปิ้งรวมถึงการรวบรวมฮีโร่ระดับสูงและฝึกฝนตนนอกจากนี้ครับเธอก็ยังเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงเย็นชาและก็ไม่เคยสงสัยในความสามารถของตัวเองแต่ถึงกระนั้นเนี่ยเธอก็เข้าใจขีดจำกัดของตัวเองดีครับเธอจึงพยายามกำจัดภัยคุกคามที่อาจจะรุกล้ำความยิ่งใหญ่ของเธอในฐานะ master ของฮีโร่คลาส B โดยการชักชวนคนเข้ากลุ่มหรือจัดการเป้าหมายที่ปฏิเสธการชักชวนของเธอครับและการที่เธอนั้นไม่ก้าวขึ้นมา class A สักทีก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยกลัวฮีโร่บางคนที่ลำดับสูงกว่าครับแต่สิ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับไซตามะส่วนในฐานะหัวหน้ากลุ่มครับฟุบุกิเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกน้องสูงมากแม้ว่าเธอจะมีความเย็นชาและมีความมั่นใจในตัวเองสูงและก็เป็นหัวหน้าที่พึ่งพาได้สุดๆในสายตาของลูกน้องแต่เธอเนี่ยก็มีความอ่อนโยนมากๆต่อผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอครับทำให้ลูกน้องเนี่ยเคารพและพร้อมจะสละชีวิตเพื่อเธอและในฐานะฮีโร่ครับเธอก็เป็นคนที่ทุ่มเทมากๆที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องผู้อื่นครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่เธอเนี่ยใช้พลังในการซื้อเวลาให้กับแบงค์และปอมหลบหนีจากโอเวอร์โกโรเวอร์ครับมนุษย์ประหลาดระดับมังกรที่เธอเนี่ยอยากที่จะต่อกรด้วยกับเขาและการที่เธอเนี่ยช่วยจีนอตจนตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสในมังงะตอนที่ 142 ครับความสามารถของฟุบุกิเธอมีความสามารถทางจิตอย่างที่เรารู้จักครับลักษณะคล้ายกับพี่สาวเลยนั่นก็คือไซโคกิเนซิสหรือพลังจิตเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆแถมยังสามารถใช้ตัวจับพลังจิตปริมาณต่างๆได้อีกด้วยซึ่งทั้งสองพี่น้องเนี่ยมีความสามารถในการดัดแปลงพลังตัวเองในการต่อสู้ได้หลายรูปแบบโดยของฟุบุกิก็จะมีดังนี้ครับกำแพงพลังจิตที่ฟุบุกิเนี่ยสร้างขึ้นมาปกป้องตัวเองหรือพันธมิตรของเธอได้โดยพลังนี้นะครับเธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะปกป้องแบ่งและก็บอมจากพลังระเบิดของโอเวอร์โกโลเวอร์แม้ว่านั่นจะทำให้เธอนั้นเลือดตาแทบกระเด็นก็ตามเทคนิคการบินที่เห็นได้บ่อยๆกับผู้ที่สามารถใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายสิ่งของครับแต่การควบคุมทิศทางนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับต้องใช้ความรู้เรื่องการบินพอสมควรเพราะถ้าหากลงจอดพลาดขึ้นมาก็คือเละการเสริมพลังด้วยพลังจิตอันนี้อธิบายยากครับว่าเป็นไปได้ยังไงแต่ก็น่าจะคล้ายๆการควบคุมสารเคมีในร่างกายครับที่ช่วยขจัดความเจ็บปวดชั่วคราวให้กับร่างกายกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อเสริมพละกำลังให้แข็งแกร่งขึ้นหรือแม้กระทั่งลดอาการเครียดได้อีกด้วยซึ่งนอกจากการเสริมพลังแล้วเธอก็ยังสามารถใช้พลังจิตของเธอเนี่ยในการรักษาหรือแชร์พลังกายจากอีกคนไปยังอีกคนได้อีกด้วยครับคือก็ไม่ใช่แชร์ธรรมดาครับมันขนาดทำให้บุตะคามิผอมได้เลยทีเดียวครับก็ฮีโร่ตัวอ้วนนั่นแหละกลายเป็นคนผอมปุ๊บรอทันทีแถวบ้านผมชอบมีคำแบบว่าแบ่งความอ้วนมาให้คนนี้หน่อยถ้ามีฟูบุกินะผมทำให้แน่นอนโทรจิตที่ใช้ในการสื่อประสาทกับเป้าหมายคือเราก็จะเห็นเธอใช้กับทัตสึมากิครับในตอนที่137ก็คือคุยกันกับพี่สาวครับควบคุมและก็เคลื่อนย้ายพลังงานที่ฟูบุกิเนี่ยนำพลังงานที่กำลังปะทุในตัวของเจนอสออกมาจากร่างกายของเขาก่อนที่มันจะระเบิดซึ่งมันก็ยากมากครับจนทำให้เธอเนี่ยช็อกคือฉากนี้นี่แบบโคตรเบิ่มเบิ่มพ่องสัตว์ความสัมพันธ์ระหว่างไซตามะและก็ฟูบุกิแม้ว่าหลายคนเนี่ยจะพยายามจิ้นหรือว่ามีโดจินไซตามะฟูบุกิครับซึ่งฟูบุกิเองเนี่ยก็มักจะแสดงออกครับว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของไซตามะในวงเล็บเป็นหัวหน้าก็แบบว่าเขาเก่งกว่าพี่สาวก็เลยต้องการตัวครับแต่ไซตามะนี่กลับมองว่าทั้งคู่เนี่ยแค่รู้จักกันเท่านั้นเป็นแค่คนรู้จักฟูบุกินี่ก็แบบเงิบเลยเจ็บกว่ากันได้เป็นแค่เพื่อนเนี่ยก็คือได้เป็นแค่คนรู้จักนี่แหละมันคือมันหนักกว่าหลายเท่าเลยนะและนี่ก็คือเรื่องราวของฟูบุกิครับที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องน่ารู้ของฟูบุกิครับเรื่องแรกครับฟูบุกิเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับหิมะมากกว่าที่เราคิดครับไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่าฉายาของเธอที่มีพื้นฐานมาจากยูกิออนนะครับซึ่งเป็นโยไคที่โด่งดังในเรื่องความสง่างามและกล่าวกันว่ามักจะปรากฏตัวขึ้นมาท่ามกลางพายุหิมะก็เหมือนกับฟูบุกิครับที่เป็นสาวสวยสะพรั่งพร้อมกับพลังจิตที่แสดงออกมาในรูปแบบของพายุและนอกจากนี้ในปกวันพันแมนฮาโลวีนปี 2027 ครับฟูบุกิเนี่ยก็ถูกวาดเป็นยูกิออนนะด้วยที่ถูกไล่ล้อมด้วยลูกน้องที่แต่งตัวเป็นตุ๊กตาหิมะครับและในวัยเด็กของเธอครับเธอก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับตุ๊กตาหิมะอีกด้วยเรื่องที่2ครับก็ต่อจากข้อที่1เลยฟูบุกิในวัยเด็กเนี่ยนอกจากจะมีการอิงถึงหิมะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนของเธอก็คือ ของเล่นของเธอครับในรูปนี้เนี่ยเราสังเกตไหมว่าจะมีลูกบอลคล้ายกับพระจันทร์ครับและก็กระต่ายซึ่งมีการอิงถึงนิทานกระต่ายในดวงจันทร์ครับที่สื่อถึงตัวละครหญิงที่มีลักษณะสวยงามแต่แฝงไปด้วยความลึกลับและความทุ่มเทซึ่งตรงกับลักษณะของฟุบุกิครับที่ทั้งแข็งแกร่งและก็มีความลึกซึ้งในจิตใจเรื่องต่อมาครับในการวาดแบบ stream บางส่วนของมูราตะที่มีการฉายในอันนี้ไม่มั่นใจฮะน่าจะเป็น YouTube และก็ Ustream นี่แหละซึ่งรายการนี้เนี่ยก็จะเป็นการวาดตัวละครจากวันพันแมนแบบสดๆของอาจารย์มูราตะโดยตัวละครของฟุบุกิเนี่ยมีคนคาดการณ์ว่าบางทีแล้วรูปร่างของฟุบุกิเนี่ยอาจจะถูกอิงมาจากไอดอล AV อย่างจูเลียเคียวกะหรือว่าที่รู้จักในวงการก็คือจูเลียบอนเพราะว่าคุณจูเลียเนี่ยมีรูปร่างที่น่าดึงดูดสายตาผสมผสานกับความเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสง่างามที่แบบลงตัวมากๆไม่เชื่อไปหาดูได้เลยครับทุกคนเรื่องต่อมาครับอาจารย์มุรตะได้กล่าวว่าสองพี่น้องพลังจิตเนี่ยทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนชาวฝรั่งเศสครับแต่ก็น่าจะหมายถึงรสนิยมด้านการแต่งกายมากกว่าครับเนื่องจากว่าลักษณะทางกายภาพของทั้งสองตัวละครนี่เนี่ยอิงมาจากญี่ปุ่นแต่ถึงกระนั้นเนี่ยตัวละครของพวกเธอที่แต่งตัวออกมาแบบนี้เนี่ยก็โคตรจะแซ่บถึงซวงเลยทีเดียวครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับนี่คือเรื่องราวของฟูบุกิครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ห่างหายช่องไปตั้ง1สัปดาห์ก็จะทำคลิปนี้เสร็จซึ่งผมก็ไม่คาดหวังหรอกครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะได้ขึ้นฟีดขนาดนั้นเพราะว่ามันดันหลุดออกจากธีมต่างโลกที่ทุกคนเนี่ยชอบกันแต่ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนรู้จักฟูบุกิมากขึ้นและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีข้อคิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
คือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยวันจันทร์วันอังคารก็น่าจะทำคลิปแหละแต่พัดลมโน้ตบุ๊กดันเสียก็เลยต้องเอาไปซ่อมครับทุกคนก็เลยเพิ่งได้ลงตอนสุดสัปดาห์เนี่ย